สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามายำขนมจีนจ้า ใส่พริกป่นลงไปเลยจ้า พริกป่นนี่คั่วเองตำเองเด้อจ้า ใส่หมูยอลงไป มีพริกสดนำเด้อจ้ามื้อนี้ สูตรน้ำปลาร้าต้มค่ะ ขามเปียกเด้อค่ะมื้อนี้ใส่บักขามเปียก เราสิบ่ใส่บักนาวจ้ามื้อนี้ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปจ้า ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผสมรวมกันไปเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า สูตรนี้สิบ่ใส่ผงนัวเด้อจ้า เพราะว่าผงนัวนี่เราใส่ไปพร้อมกับน้ำต้มปลาร้าเรียบร้อยแล้วจ้า จากนั้นเราสิใส่ขนมเส้นจ้า ขนมเส้นหรือว่าข้าวปุ้นนี่ล่ะจ้า ข้าวปุ้นเส้นสดเด้อจ้า จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเด้อจ้า คนให้เข้ากันเลยค่ะ มักเผ็ดหรือบ่มักเผ็ดแล้วแต่เด้อค่ะเด้อ ปรุงตามใจมักเลยจ้า ไผมักเผ็ดก็ใส่พริกป่นเข้าไปอีก หรือบ่สิเป็นพริกสดก็ได้ค่ะ เรียบร้อยจ้า ยำขนมเส้นจ้า